สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสำหรับชาว Night Crows ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาอัปเดตนะครับสำหรับกิจกรรม 100 วันนะครับเราเนี่ยก็ได้เปิดมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ11 มีนาคมใช่ป่ะแล้วก็ล่วงเลยเวลานะครับก็มาณประมาณเกือบๆจะ 100 วันแล้วนะครับ100 วันเนี่ยขวบมันน่าจะอยู่ประมาณ 19 มิถุนาถึง 20 มิถุนายนนะณปัจจุบันนะครับณประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรม 100 วันนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ้างอิงจากเกาหลีแล้วกันนะครับซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะจัดมาแล้วก็เข้ามาเหมือนกันนั่นแหละครับน่าจะเอา patch เดิมๆนะครับเข้ามาแต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับจะเปลี่ยนแปลงก็จะมีการคาดเคลื่อนด้วยนะครับผมเราอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับแต่ว่าถามว่าเข้าไหมเนี่ยในส่วนตัวนะครับยังไงก็เข้าอยู่แล้วนะครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับและอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะสนับสนุน seed ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลและ live stream ของเกม Night Crows อย่าลืมนะครับสนับสนุน seed ด้วยโค้ช BLgamer #5343 ครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BLgamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองสิ่งที่จะได้แบบฟรีๆทุกคนนะครับก็คือเจ้าตัวนี่นะครับผมปีกฟ้านะปีกฟ้าทุกคนเนี่ยจะได้ฟรีอยู่แล้วนะครับจะคล้ายๆบอลลูนแบบนี้แหละแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น200วันเห็นไหมมันเป็นรูป200วันนะครับอันนี้ก็คือฉลอง200วันที่เขาเคยให้มาแล้วแต่ว่า100วันน่ะผมไม่ได้เข้านะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับจากทางเกาหลีที่ช่วงอัปเดตนะครับ patch 100 วันเข้ามาของเราเนี่ยใกล้แล้วนะของเราก็อยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเดือนหน้านะประมาณวันที่ 19-20 ประมาณนี้นะครับถ้าขวบของมันนะถ้าเรื่องของเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปไล่กันแบบดีๆแล้วกันนะครับอันนี้ผมคร่าวๆแล้วกันนะเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยคาดหวังอะไรเยอะนะครับสำหรับตัว Night Crows นะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในตัวของ patch ที่มันจะมาพร้อมกันอ่ะแต่ว่าถามว่ามันจะมาพร้อมกันหมดหรือเปล่าเนี่ยผมบอกได้เลยแบบ 100% นะครับไม่ตรงกันเป๊ะแน่นอนนะครับแต่เอาแบบ object ใหญ่ๆที่มันจะเข้านะคืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเราเอาแบบไฮไลท์ที่สำคัญเลยที่เราจะได้จริงๆก็คือตัวนี้นะครับก็คือ100วันเนาะที่มีการแบบแคมเปญฉลองนะครับ100วันของ Night Crows เราก็จะเห็นค่าสถานะแล้วนะครับก็จะมีค่าประสบการณ์นะ 30% นะครับก็และก็ค่า stamina ก็คือหลอดในการบินเนี่ยนะของปีกแต่ละอันนะครับก็จะตัวนี้เนี่ยที่เขาแจกฟรีทุกคนเนี่ยก็จะได้อยู่ 120 นะครับผมแล้วก็มีการลด damage นะครับค่าสถานะลด damage 4นะครับแล้วก็ลด damage ทักษะ 5 นะครับ ถามว่ามันดีไหมดีกว่าไม่มีนะครับอันนี้ดีกว่าไม่มีนะทุกคนดีกว่าไม่มีนะครับลด damage ได้ดีมากๆนะครับเอาไว้ตีบอสเอาไว้ฟาร์มมอน map สูงได้นะครับทำ quest ประจำวันอะไรแบบนี้นะถ้าใครยังไม่มีปีกฟ้าเนี่ยผมบอกเลยนะครับดีกว่าไม่มีจริงๆนะครับแต่ถ้าใครมีปีกฟ้าแล้วก็อาจจะเฉยๆนะเอาไว้มาเก็บเป็นคอลเลกชันเฉยๆนะครับสำหรับปีกนี้เนาะเอาละเราก็เห็นแล้วนะครับแต่ว่าตัวที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยในเกาหลีนะครับในเกาหลีก็คือตัวนี้เนาะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นฉลอง200วันนะเห็นไหม200วันเนี่ยแต่ค่าสถานะเนี่ยมันดีกว่าเลยนะครับEXP เนี่ย 32% เลยนะค่าสถานะข้างล่างเนี่ยก็ดีกว่าอีกนะครับมีตั้งค่า3 stack เลยนะแต่ว่าถ้ามันมาตัวนี้จริงๆนะที่เขาแจกเนี่ยมันมีแค่ออฟรองนะครับแค่2ค่าเฉยๆนะครับเห็นไหม ก็ดีกว่าไม่มีเอาอย่างนี้ละกันนะครับ และก็สิ่งที่ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะเปิด patch มาวันแรกอ่ะเราจะได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะครับแต่ที่สังเกตจริงๆเนี่ยก็คือเช็คอินวันที่7กับเช็คอินวันที่14ตรงนี้แหละที่มันเด็ดจริงๆนะครับที่เราจะได้นะตรงนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขครับสิ่งที่มันจะเข้ามานะก็คือ100วันนี้ patch กิจกรรมเยอะมากเลยนะอ่ะเราจะเห็นจุดแดงๆนะที่มันเป็นแบบของใหม่นะกิจกรรมใหม่โอ้โหเยอะจัดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม นี่ที่ผมบอกนะครับ login 7วันกับ14วันเนี่ยมันจะตราตรึงหน่อยนะครับมันคือเอาง่ายๆครับมันคือใบเปิดสุ่มนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนะเห็นไหมเปิดสุ่มมันก็จะมีสีม่วงสีทองสีแดงนะครับก็หมายความว่านะครับการที่เราเปิดใช้ไอ้เจ้าตัวใบ login นั่นแหละ7วันกับ8วันตัว7วันเนี่ยถ้าเราเห็นเนาะ ถ้า7วันเนี่ยมันจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับถ้า14วันเนี่ยก็จะเป็นอาวุธนะ และเรามาดูนะครับเขาเนี่ยจะเปิดอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปของอาวุธนะครับเห็นไหมอาวุธเนี่ยจะเป็นวันที่14ในการเช็คอินนะครับก็หมายความว่านะ สีม่วงเนี่ยหมายความว่านะครับเราเคยสุ่มได้หรือเปล่านะครับ เราเคยสุ่มได้หรือเปล่านะถ้าสมมุติว่าเราสุ่มกาชาเนี่ยเราได้ม่วงเราก็จะได้เปิดนะครับโถม่วงเอาง่ายๆครับผมแต่นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขเขาก็บอกอยู่นะว่าถ้าเราเคยผสมม่วงครับ แล้วเราล้มเหลวนะครับการผสมม่วงเนี่ยก็คือเพื่อไปลุ้นทองแต่เรานะครับมีค่าสถานะล้มเหลวค่าสถานะล้มเหลวคืออะไรครับเดี๋ยวเอามาดูตัว global แล้วกันนะครับผมเทียบ global ให้เพื่อนดูนะสมมุติว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเรามาดูที่ผสมนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมมีขีดข้างล่างนะครับค่า stack ข้างล่างเนี่ยในการผสมลุ้นก็คือผสมฟ้าลุ้นม่วงเนี่ย7ครั้งม่วงยังไม่ออกนะครับอันนี้เนี่ย ขอแค่มี1แต้มนะครับเราก็จะได้สุ่มโถม่วงแล้วนะครับเราก็ได้สุ่มโถม่วงนะอันนี้นะถ้าเรามีม่วงนะครับถ้าใครเคยผสมม่วง1ครั้งหรือ1หลอดนะครับของคำว่าตำนานตรงนี้ครับ เราก็จะได้โถทองครับถ้าเราเคยผสมนะหรือคนที่ยังไม่เคยผสมนะครับคนที่ยังไม่เคยผสมแต่เปิดได้ทองก็จะได้ โถทองนั่นเองครับในการเปิดสุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอาวุธก็เหมือนกันครับอาวุธก็เหมือนกันก็จะเก็บค่าสแต็กเหมือนกันเอาล่ะทีนี้ใครที่อยากจะได้โถทองง่ายๆเลยครับ ไปเปิดกาชาครับ <laughs> ไปเปิดกาชาขอแค่ให้ได้ทองถ้าไม่ได้ทองก็ขอแค่ผสมทองผสมม่วง1ครั้งนะครับ เราก็จะมีค่าสถานะล้มเหลวนะครับสีทองตำนานตรงนี้1ครั้งกิจกรรม100วันเข้าเนี่ยเราก็จะได้สุ่มโถทองนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะ เอาละเขาก็จะเปิดให้เราดูนะครับ สีทองเพื่อนๆไม่งงเนาะหลักการเมื่อกี้นะครับง่ายๆเลยนะครับในคลิปเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่นะใครที่อยากจะดูคลิปที่เป็นภาษาไทยก็กดตรงคำบรรยายตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นแบบภาษาไทยให้กับเรานะแต่เราต้องไปเลือกด้วยนะครับตรงนี้แปลแบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ไปเลือกประเทศไทยนะครับใครที่อยากจะดูคำแปลในคลิปนะครับนี่เห็นไหม เลือกภาษาแบบนี้มันก็จะแปลงเป็นไทยให้กับเราเลยเห็นไหมวิธีดูนะครับดูง่ายๆเลยเขาจะอธิบายทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมก็สรุปในคลิปนี้แหละให้ดูนะครับและทีนี้นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยก็คือ เราไม่อยากเอามาสุ่มโถแบบนี้เอาง่ายๆเราไม่อยากสุ่มโถแบบนี้เราอยากได้แบบการันตีไปเลยอ่ะมันก็สามารถ craft ได้ด้วยเหมือนกันครับเขาก็จะ craft นะครับเอาคูปองแบบนี้เนี่ยมา craft มันก็จะมีระบบ craft ให้มันจะเป็นการันตีสีฟ้าไปเลยเห็นไหม จะเป็นใช้วัตถุดิบการันตีสีฟ้าให้กับเราเลยนะครับ ใช้คูปองยืนยันตั๋วนะครับ โอเคไป ยืนยันอัญเชิญพาหนะหายากนะครับก็คือแบบ การันตีไปเลยฮะ ขี้เกียจสุ่มว่ะเอาการันตีฟ้าไปเลยอย่างนี้แหละครับก็ได้นะ อ่ะโอเคแล้วต่อมานะครับก็คือในส่วนของในเรื่องของการยัดคัมภีร์นะครับถ้าจะเข้าด้วยก็คือตานี้แหละเอามายัดคัมภีร์เพิ่มค่าสถานะนะครับเพิ่มค่าสถานะเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าเพิ่มความเร็วในการไล่นะครับและก็ลดค่าความเสียหายนะครับลง 5% เห็นไหมก็ดีนะถือว่าดีนะครับเพิ่มความเร็ว skill นั่นแหละเอาง่ายๆครับผมกิจกรรมต่างๆแหละที่มันจะเข้านะครับแต่มันไม่ชัวร์หรอกถ้าว่า global จะเข้าหรือเปล่านะครับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราเข้าแล้วนะครับเราเข้าแล้วที่ว่าคูณ2นะครับสำหรับแต้มสนับสนุนเราเข้ามาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมกิลนะครับกิจกรรมกิลเนี่ยเราก็เข้ามาก่อนแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ100วันอะที่เขาเข้าแต่ของ global ของเรานะเข้าก่อนแล้วนะครับเห็นไหมก็แสดงว่ามันใกล้ๆแล้วนะครับกิจกรรมของเรานะ่ะอันที่แบบว่าเป็น object ใหญ่ๆและอีกอย่างหนึ่งครับเราเห็นตรงนี้ไหม เป็นชุดทอง ก็คือเป็นชุดทองนั่นแหละครับที่เราเคยทำกันแล้วเอามายัดคัมภีร์อ่ะแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวใหม่นะครับตัวอื่นนะตัวอื่นนะ มันจะไม่คล้ายตัวเก่าของเรานะครับถ้าเราดูตัวเก่าของเรานะ ถ้าเราดูตัวเก่าของเรามันจะเป็นเดี๋ยวเข้า global ให้ดูนะครับถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันจะเป็นชุดนี้นะครับเห็นไหมชุดนี้นะถ้าเราอยากจะ craft เนี่ยเราก็ต้องหาจอกทองใช่ไหมอันนี้เป็นกิจกรรมจอกทองนะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยมันเป็นกิจกรรม100วันครับเห็นไหม100วันเนี่ยเป็นเลข10เป็นเลข100นะครับ ใช้3อันนะมา craft นะครับ craft ชุดแล้วก็ไปตีบวกยัดคัมภีร์ แล้วทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับ global นะครับ global เนี่ย buff มันจะหมดวันที่อีก10วันนะครับอีก10วันนะอันนี้ก็คือกิจกรรมจอกทองของเรานะครับจะหมดอีก10วันงั้นก็แสดงว่าถ้าเรานับจากนี้ไป10วันคุณ กิจกรรม100วันมันจะเข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันต้องเชื่อมต่อกันใช่ไหมถ้า100วันเข้าอ่ะตัวยักษ์คัมภีร์แบบใหม่อ่ะไอตัวนี้เนี่ยมันจะถูกล้างนะครับแล้วตัว ที่มายัดคัมภีร์100วันเนี่ยมันจะเข้ามาแทนนะครับเห็นไหมถ้าเรานับ10วันนะครับมันก็จะอยู่ประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่5นะครับวันที่4วันที่5ประมาณนั้นครับวันที่4วันที่5ของเดือนหน้านะครับเดือนมิถุนายนนะเห็นไหม ถ้ามันจะมาจริงๆนะแสดงว่าวันที่5หรือเปล่า100วันนะครับหรือมันจะเข้าก่อนหรืออันนี้จะเข้าก่อนนะครับไม่แน่นะไม่แน่ครับแต่ถ้าถามว่าเราเนี่ยควรรู้ก่อนดีกว่านะครับควรรู้ก่อนดีกว่าว่าเราจะทำอะไรนะครับบางคนเนี่ยรู้ก่อนว่าเฮ้ยกิจกรรมอันนี้มันจะเข้ามาแทนจอกนะครับเราก็เก็บตั๋ว ตีบวกชุดเกราะไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่เปลืองเห็นไหม นี่ก็จะเป็นข้อดีนี่ก็คือจุดประสงค์ที่ผมทำขึ้นมานั่นแหละทุกคนนะครับเห็นไหมก็อย่างน้อยนะครับก็ได้อัปเดตก่อนนั่นแหละนะครับโอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับในการอัปเดต100วันที่มันจะเข้านะครับตามที่เราได้พูดกันไว้เนาะว่ามันน่าจะดีแหละทุกคนดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติไอ้ buff ตัวนี้นะครับ buff ยักษ์คัมภีร์เนี่ยอีก10วันเนี่ยมันหมดนะอู้เราก็อักเลือดเลยนะเพราะว่าเราจะหมดในส่วนของลด damage กับป้องกันของเราเนี่ยไปเยอะมากเลยนะทุกคนเห็นไหมใครที่ทำแบบว่าแม่นยำอะไรแบบนี้ไว้เนี่ยโอ้โหกลับไปฟาร์มที่เดิมไม่ได้นะครับถ้าไม่มีกิจกรรมตรงนี้เข้ามา มันต้องเข้ามาต่อนะครับต่อเนื่องนะถ้าเราดูจากเซิร์ฟเกาหลีอ่ะณปัจจุบันนะครับเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันมีมาเรื่อยๆนะกิจกรรมที่ใช้ชุดเกราะยัดแบบนี้นะครับตีบวก1บวก2บวก3บวก4เห็นไหมบวก5อย่างนี้นะครับผมเห็นไหมมันมีมาตลอดนะครับแต่มันไม่ซ้ำกันเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแบบว่า รูปต้นไม้นะครับเห็นไหมรูปต้นไม้นะเห็นไหมมันก็เข้ามาเรื่อยๆเพื่อที่จะมาทดแทน buff ในส่วนนี้นะครับมันก็ต้องเข้าแหละทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคนที่กำลังเล่นอยู่และก็กำลังที่จะคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้า buff ตรงนี้หายเนี่ยยากเลยนะเราจะฟาร์มไม่ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันน่าจะกลับมาแทนกันแหละนะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ